ยายจ๋าน้องจะมาเบลเยียมความรู้สึกตอนนี้กล้ากลัวกลัว เขาชวนมาเที่ยวก่อน3 เดือนแล้วค่อยมาดูกันว่ายายจ๋าน้องจะอยู่ในเบลเยียมได้ไหมนี่คือคำถามนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องขาแอบมานั่งตรงนี้เมื่อกี้เด็กคว้าเอาขากล้องโอ้ยตกใจเด้อนึกว่าเงียบๆคอยมองเนาะเพราะมันเป็นส่วนทางผ่านของเด็กเหมาะมากที่ได้มานั่งคุยนะคะ ก็มีน้องคำถามนะคะที่เข้ามาอยู่ในเบลเยียมกล้าๆกลัวๆเนาะจีบกันมาได้6 เดือนนะคะ6 เดือนเนาะได้ไปเจอกันแล้วครั้งหนึ่งนะคะแฟนเพิ่งกลับมา3 เดือนก็เดินเรื่องที่จะให้มาเที่ยว3 เดือนนะคะในโครงการถ้ามาที่นี่อยู่ได้ก็จะแต่งงานน้องอายุ30 ต้นๆนะคะสามี45เนาะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ ยายจ๋า ความรู้สึกของน้องนะคะ ก้าวมาตรงนี้อยู่ได้พูดได้คุยกับวิดีโอยายจ๋าได้ดูได้ชมกับหลายๆคนนะคะ30 ต้นๆมีโอกาสที่จะมาหางานแต่ขั้นต้นที่เจอกัน6 เดือนฝรั่งบอกว่าถ้ามาเที่ยว3 เดือนหรือที่จะได้แต่งงานกัน ก็จะทำ ในสิ่งที่น้องต้องการนะคะก็คือ อยากสร้างบ้านให้แม่อยากใช้หนี้ก้อนหนึ่งเนาะก็ขั้นต้นนะคะคือการพูดคุยแบบนี้ฝรั่งก็มองว่าถ้าไม่ใหญ่โตจนเกินไปฉันก็จะทำให้แต่ก็อยากให้มาลองก่อน นะสัก3 เดือนผู้ชาย45กำลังงามเนาะถามน้องว่าเขามีบ้านไหมน้องบอกว่า เขาเช่าบ้านอยู่เข้าอพาร์ตเมนต์อยู่นะคะเขาอยู่คนเดียวเนาะ ก็ถือว่าเขาเปิดใจและพูดคุยสิ่งความรับผิดชอบมาเที่ยว3 เดือนปัญหาที่เราจะต้องใช้เราก็บอกเขาและเขาก็บอกว่าโอเคนะไม่เกินความสามารถเขาก็พูดดีไม่เกินความสามารถ ก็จะให้ นะคะอันนี้ก็กำลังเดินเรื่องอยู่กำลังรอกระดาษแล้วมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจ ยายจ๋าขอถาม ชีวิตที่ผ่านมากว่าจะเจอผู้ชายคนนี้เรามีอะไรที่ โอกาสของตัวเองบ้างนะคะ ตรงนี้เนาะน้องก็ตอบจริงๆก็เนาะเคยมีฝรั่งอยู่แต่ไม่เคยมีใครที่จะ ที่จะ ขอแต่งงานหรือชวนมาเที่ยวเพราะน้องคุยออนไลน์ก็รู้สึกว่าคุยมาเนี้ย2 ปีแล้วพอมาเจอเจ้านี้รู้จักคุยกันมา6 เดือนนะยายจ๋าหนูก็บอกเขานะว่าฉันคุยหนุ่มออนไลน์แต่ผู้ชายเบลเยียมได้อยู่กับเขาแล้วเขาไปเที่ยวหา3 อาทิตย์นะคะ เนาะ แล้วก็ต่อเนื่องกันตลอดมาแล้ว6 เดือนเขาก็ส่งเงินให้ใช้ถึงไม่มากนะก็10,000ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับหนูและคำพูดของเขาเนี่ยจะจริงไหมอันนี้เราต้องมาวัดด้วยใจแล้วพูดและสัญญากับเขาเลยก้าวมาคุณต้องรับผิดชอบชีวิตฉันนะคะและถ้าผู้ชายเปิดใจนะมันเป็นเรื่องที่ต้อง ทดลอง ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะผู้ชายที่สัมผัสเอาจริงนะน้องเขาสัมผัสไม่ใช่ยายจ๋าสัมผัส แล้วผู้ชายเปิดใจเราก็ต้องมาลุยแล้วนึกถึงนะในความหมายว่าเนี่ยหนู30กว่า ถ้าหนูมีโอกาสทำงานที่นู่น มันก็น่าจะดี ชีวิตข้างหน้า แต่หนูไม่ได้พูดกับเขาหรอกนะ การที่เรามีฝรั่งจีบ เรื่องงานการอย่าเพิ่งเอ่ย ขั้นต้นเขาต้อง support เรื่องความรู้และเรียนภาษาก่อนหรือเราจะหางานการเพิ่มนั่นคือเป็นแรงกระตุ้นที่เรามาเที่ยวแล้วเราได้มาเห็น นะคะสองเนาะ อย่ารีบเสนอที่จะช่วย เพราะเราอยู่ในขั้นต้นโปรโมชั่น และเขาก็ยังจีบเราอยู่ในช่วงว่าเขาจะทุ่มเทเราได้แค่ไหน เราก็ฟังและยอมรับเข้าใจในสิ่งที่เขาให้นะสาม อย่าใจใหญ่เกินผู้ชายนะอย่าเก่งเกินไปนะคะคำว่าใจใหญ่เหรอคือว่าไม่เป็นไรเงินฉันหาได้ เราหาผัวฝรั่งหวังที่จะ มีผู้ เข้ามา เขาเรียกอุปถัมภ์มาดูแลนะคะผู้ชาย45ไม่ได้ขี้เหร่ถ้าเขาไม่ใช่คนเกย์อะไรเขาอาจจะมีเงินเก็บแต่เงินเก็บก็ยังเป็นของเขาถ้าเราขอจนไม่เขาไม่เดือดร้อนหรือเขา support ได้เราก็ต้องเกริ่นเกยเรื่องราวที่เราต้อง support ไม่ต้องโกหก ค่อยเป็นค่อยไปหรือทำนองปรึกษาเนี่ยชีวิตเนาะมาดูก่อนแล้วถึงทำนองปรึกษาว่า เบลเยียมนี่30ถ้าเราทำงานหรือมีโอกาสทำอะไรเราก็ทำนั่นทำนี่ก็คือเรื่องเล่าเกริ่น ก็คือ future ระหว่างเราและเขา หรือถามว่า plan ของเขากับเรา ในวันข้างหน้าเขาต้องการจะช่วยอะไรหรือเราทำอะไรเขาไม่มีลูก45มาเจอเราเราก็30กว่า31ก็ไม่มีลูกเช่นกันก็ถือว่าเป็นชีวิตที่มาเริ่มต้นด้วยกันได้ถ้าเราไม่หวังสูงใครจะไปรู้นะคะตอนนี้อยู่ด้วยกันมา6เดือนถามจริงรวมเงินก็ได้เป็นแสนแล้วนะพี่จ๋าตั้งแต่ตอนเขาไปอยู่นะคะถึงแม้ตอนเขามาเนี่ยเขาก็ส่งให้ หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งก็จริงตอนนั้นที่เขาได้ให้ไว้นะคะก็เป็นแสนแล้วถือว่าก็ชิวๆสบายหนูก็ผ่อนในส่วนที่จำเป็นถือว่าลดหย่อนผ่อนได้เนาะก็มีสิ่งที่ผ่อนอันนั้นอ่ะดีแล้ว นี่แหละเราต้องนึกว่าโอกาสนี้เราไม่เคยได้จากใคร ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ให้เราคนแรกถึงจะไม่เยอะเยอะ แล้วทีนี้น้องเขาก็ไปพูดกับเพื่อนเพื่อนที่อยู่ออนไลน์แล้วเขามีฝรั่งส่งหลายคนเขาก็บอกน้องว่า เธอถ้าเธอตัดสินใจเสร็จเลยนะแต่งงานเลยนะคำว่าแต่งงานนะเธอดูไหมทุกคนไปอยู่เมืองนอกไม่ได้สบายนะเธอไม่มีโอกาสเลือกแล้วนะนะคะเธอคิดดูให้ดีเนี่ยถ้าเกิดจีบไปถ้าเธอมีผู้ชายส่งให้ฉันให้กินให้เงินอย่างฉันเนี่ย3 คน คนละหมื่นละหมื่นฉันได้เดือนละ30,000และก็ระบุเวลามาไม่ตรงกัน นะฉันมีเงินตลอดเนี่ยชิดฉิว อันนี้คือคำของเพื่อนที่อยู่ด้วยกันในกลุ่มที่หาฝรั่งในเว็บไซต์ด้วยกันนะคะน้องเขาก็คิด นะนี่มันก็เป็นความคิดที่จากเพื่อนสู่เพื่อนแล้วความรู้สึกยายจ๋าก็เลยถามกลับไปว่าคุณต้องการคู่ชีวิต ที่ support ตลอดไป หรือคุณจะต้องการแค่ผู้ชาย นะคะ เพื่อเงินเท่านั้น ง่ายๆ ตัดสินใจง่ายๆอยู่ในหัวใจ นะถ้าอยากมีคู่ชีวิตหรืออยากจะมาทำงานในต่างแดน เนาะสู้เงินทองหาได้ ถ้าเราเข้มแข็ง ถ้าเราพร้อมถามว่ามันไม่เลิศหรูก็จริงแต่มันก็ไม่ได้แย่ ชีวิตในต่างแดน พี่จ๋าแล้วจริงไหมอ่ะเมียฝรั่งอ่ะเขาไม่ให้ทำกับข้าวกินแต่ไข่ต้มโอ้ยอันนั้นมันแค่คอนเทนต์เขาทำมานะคะมีเงินเนาะสมัยนี้ไม่อดไม่ใช่สมัย20 ปีก่อนที่แล้ว นะ ปลาร้าเขายังมาทำในเบลเยียมเลยพี่น้อง <laughs> เงินน่ะมีไหม พูดคุยกับฝรั่งเรื่องกินอยากห้ามอดบอกเขาว่าฉันขาดอาหารไทยไม่ได้ นะเขาก็จะเป็นแรงจูงใจตั้งแต่แรกนะคะและหนึ่งสิ่งการที่ไปสัมผัสอยู่กับเรา3 อาทิตย์ ก็เห็นเขาแล้วว่าเขาเป็นคนยังไง สิ่ง ที่เอาใจได้ฝรั่งเนี่ยเอาใจได้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องอาหารอย่ายอมอดเด็ดขาดไม่งั้นคุณจะลำบากและทรมานนะเรารู้ประหยัดเรารู้กินโอ้โหไม่กินล้างกินผ่านชนิดที่ว่าไม่เหลือหรอก นะ <laughs> เอาง่ายๆนะคะ ขาดปลาร้าน้ำปลา ข้าวเราก็มาอะแดปทำเอาเนาะ หนูก็ทำอาหารไม่ค่อยเก่งนะเพราะว่าอยู่ที่นี่เมืองไทยสะดวกสบายเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ของผู้หญิง นะมันไม่ใช่ข้ออ้างที่เราไม่อยากมาอยู่ต่างแดน ต้องดูที่หัวใจคุณสำคัญพอหรือเปล่า มันไม่ใช่ข้ออ้างเลย อุ้ย <laughs> เด็กจับกล้อง ใจหายใจคว่ำเด็กวิ่งมาคัวขากล้องพี่น้องเอ้ย <laughs> ห่วงคุยเพลินไม่ได้มอง <laughs> เนาะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะอยู่ที่ใจใจสู้หรือเปล่าหนึ่งนะสองอนาคตอยู่ที่เราไม่ใช่อยู่ที่คำพูดของใครนะ เพื่อนกับเราก็แตกต่างความคิดเขาเขาทำได้แต่ถ้าเราทำไม่ได้เราก็ต้องเลือกในมุมมองของตัวเองสามนะคะอย่าข้ามอ่ะ สามนะคะ ชีวิตอนาคตอยู่ที่ความคิดอยู่ที่การกระทำเนาะอยู่ที่การวางแผนคู่ของเราทั้งสองนะคะคือสามีที่เราเลือกเขาจะแต่งงานแต่ เนี่ยเป็นช่วงที่เราจะต้องเปิดใจและพูดคุยนะคะถ้าได้ในสิ่งที่เราต้องการไม่จำเป็นต้องเลิศหรูเหมือนใครหรือมากมายถ้าเราพอใจเราก็มาสานต่อนะคะมาสร้างเพิ่ม เนาะได้อีกมากมายนะคะใจสู้หรือเปล่าที่มาคุยกับยายจ๋านะถ้าใจเด็ดพอที่นี่เนาะเรา ได้สามีฝรั่ง support ตั้งแต่เริ่มต้นมีโอกาสได้หางานมีเงินขุดทองเช่นกันนะคะไอคนที่หลายๆคนที่คิดจะไปทำงานในต่างแดนน้องเขาก็บอกว่าหนูก็คิดเหมือนกันนะว่าจะไปทำงานเกาหลี แต่ว่าไม่มีเงินทุนที่จะเป็นแสนสองแสนไปในเมื่อคุณคิดจะจ่ายเงินไปทำงานที่เกาหลี ลงทุนที่จะเสียเงินไปเองแต่นี่คุณมีโอกาส นะคะได้ผัวฝรั่งมาเบลเยียม อายุ31ปี ตั้งใจมาเรียนรู้มาเอาความรู้เสร็จแล้วมาทำงานใบเบิกทางที่ ฟรีๆนะ อุ่นใจมีบ้านอยู่ มีคน support ไม่ดีกว่าเหรอคิดดูนะคะเนาะถามใจตัวเอง ถ้าเชื่อฟังคนอื่นชีวิตคุณก็ฝาก วิ่งตามคำพูดของคนอื่นเมื่อไหร่คุณจะสำเร็จในชีวิตของคุณ เราเปรียบเทียบกันไม่ได้กับบุญวาสนา เพราะฉะนั้น เราต้องใช้บุญแสวงที่ดิ้นรนสู้ ด้วยตัวเองยืนด้วยขาตัวเองให้ไหวเข้มแข็งแล้วเราจะมีพลังอยู่ที่ไหนก็สบายพี่น้องคะ เนาะยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจขอบคุณที่มาทักทายแล้วพูดคุยนะคะขอบคุณที่ฮัลโหล <laughs> นะคะไปแล้วพี่น้องคะเด็กน้อยเดินผ่านวนเลย
Oh.